สวัสดีวันอาทิตย์สายๆนะครับ 11:11 น.นะครับ พบกับแอดบ้านหุ้นอย่างเซียนเช่นเดิมนะครับผม วันนี้แอดก็จะพามาดูพวกหวยลอตโต้นะฝั่งของ เพื่อนบ้านของเรานะครับทั้งลาวทั้งเวียดนามนะ นี่แอดก็ลงไปแล้วนี่ครับผม ลงเซตตั้งแต่สายๆจนถึง เที่ยงถึงบ่ายนิดๆนะ นี่ HD สำหรับ HD ก็คงไม่ทันนะครับเพราะว่ามันออก 11:30 นะ HD แอดฟัน1นะนี่เจาะตามที่เห็นนะครับผม ส่วนฮานอยสตาร์ครับออก 12:30 เนาะเหลือเวลาอีกเยอะนะครับให้ดูกัน แอดฟัน4นะครับ46 7 4 6 4 6 4 7 4 5 6 6 7 6 5 7 5นะครับเนี่ย แล้วก็ลาว HD นะครับออก 13:45 เนาะฟัน3ครับเบิ้ล33นะครับตัวเน้นแล้วก็8 3 3 4 3 3 3ตัวนะครับ ชุดเจาะนะครับมี33 34 32แล้วก็38นะครับฮานอยทีวีสั้นกระจุดปูเลยนะครับมี7ครับผม74 374 74 73 473นี่ครับก็วินแค่3ตัวนะครับ3ตัวก็นี่ครับ เหมือนเดิมนะครับที่ห้องแอดนะครับดูนะครับ ให้บนวิ่งล่างรูดนะครับผมตัวฟันนะอย่างเช่นเนี่ยฮานอยทีฟัน7ก็บนวิ่งล่างรูด30ต่อ1ก็คือถ้ารูด1บาทต้องวิ่ง30บาทถ้ารูด10บาท รูด7ล่าง10บาท ถ้ารูด7ล่าง10บาทต้องวิ่งบนก็คือ300นะครับผมนี่คือราคามาตรฐานนะครับส่วนถ้าเจาะก็เจาะเน้นไปที่74นะครับแบบนี้10คูณ10แบบนี้ถ้าคุณเล่น10นะแล้วพวกนี้ก็10คูณ10 10คูณ10ก็ได้ที่บ้านจะเน้นแค่ขอแค่ตัวฟันมาแล้วก็ ที่เหลือเราซื้อน้อยเจาะน้อยใช่ไหมครับเราก็จะมีกำไรจากตัวฟันทันทีลุ้นตัวฟันครับผม ที่บ้านเล่นแบบนี้นะครับนี่ครับฮานอยทีวีนะฮานอย HD นะ1ครับผม ฮานอยสตาร์4ลาว HD 3ครับผมและฮานอยทีวี7ครับ ฝากกดไลค์กดตามกด Subscribe ให้แอดมินบ้านช่อง บ้านหุ้นอย่างเซียน Channel ด้วยนะครับผมแนวทางดีๆแบบนี้ก็จะลงให้ทุกท่านเรื่อยๆครับมีจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงอาทิตย์ทุกวันครับลงคลิปทุกคลิปมี โอ้โหโซนอาเซียนของเรานี่แอดลงตลอดครับ หุ้นไทยหุ้นเทศต่างๆแล้วก็หวยรัฐบาลหวยลาวหวยฮานอย พวกลอตโต้ต่างๆนะครับแอดลงหมดครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ้าน หุ้นอย่างเซียนด้วยนะครับขอบคุณครับผม